สอนทำ Hyper link ใน Trueid in-trend จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราสอนเขียนบทความลงเว็บ ทรูไอดี อินเทรน เพื่อหารายได้เพิ่มนะคะ ซึ่งเพื่อนๆให้ความสนใจและให้การตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ แต่ก็ยังมีบางส่วนนะคะที่คอมเมนต์มาถามเกี่ยวข้องกับการใส่ลิงก์สั้นๆนั้นจะต้องใส่ยังไง วันนี้เราจะมาสอนวิธีใส่ Hyper link ใน Trueid in-trend กันอีกทีหนึ่งค่ะ ซึ่งวิธีที่เราจะสอนทำในวันนี้นะคะ เป็นการทำจากหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนคนที่ถามว่าสามารถทำจากในมือถือได้ไหม ตอบว่าได้แน่นอนค่ะ มีนักเขียนบทความ ทรูไอดี หลายท่านนะคะ ที่เขียนบทความจากโทรศัพท์มือถือ แต่ว่าสำหรับตัวเราเองยังไม่เคยเขียนจากโทรศัพท์มือถือมาก่อน เลยไม่สามารถเอามาแนะนำหรือเอามาบอกได้นะคะ เดี๋ยวยังไงจะพยายามไปศึกษาต่อและมาบอกเพื่อนๆกันอีกทีค่ะสำหรับการเขียนบทความกับ ทรูไอดี นะคะ หากรูปภาพที่เราใช้ในบทความนะคะ เป็นรูปภาพของเราเอง หรือเราถ่ายรูปนั้นเองนะคะ เราก็เขียนบทความไป และหลังจากเขียนบทความเสร็จนะคะ ในท้ายบทความเราก็ใส่ข้อความเป็นตัวหนังสือเอาไว้ด้วยว่า รูปประกอบโดยเจ้าของบทความ แค่นี้ก็ถือว่าเรียบร้อยค่ะ แต่สำหรับคนที่ใช้รูปภาพจากเว็บฟรีนะคะ ก็ให้เอาลิงก์ ยู อาร์ แอล ของเว็บรูปภาพนั้นมาทำเป็นลิงก์ย่อๆ แล้วใส่ลงในบทความ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราได้สอนวิธีย่อลิงก์ไปแล้ว แต่คราวนี้ค่ะทาง ทรูไอดี ได้ปรับเปลี่ยนใหม่ เนื่องจากเห็นว่าลิงก์ยาวๆนั้น ดูแล้วทำให้บทความไม่น่าอ่าน หรือรกบทความมากเกินไป ทางบก.จึงมีการจัดรูปแบบการใส่เครดิตรูปแบบใหม่นะคะ ซึ่งไม่ต่างจากเดิมมาก นั่นก็คือ จะเป็นวงเล็บเปิดนะคะ เครดิตปก ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง และภาพที่สาม แบบนี้ค่ะ โดยส่วนตัวของเราแล้วนะคะ เราจะก๊อป โดยส่วนตัวของเราแล้วนะคะ เราจะก๊อปคำนี้ เอาไว้ใน Word เก็บไว้เลยค่ะ แล้วก็เอามาใช้ในทุกบทความที่เราเขียนนะคะ หลังจากที่เอามาใส่ในบทความแล้วนะคะ เราก็ไปเอาลิงก์ ยู อาร์ แอล ของรูปภาพนั้น มาใส่ในบทความค่ะ ซึ่งวิธีใส่ Hyper link นะคะ คือหลังจากที่เราโหลดรูปภาพที่เราเลือกแล้วนะคะ ก็อย่าเพิ่งปิด ยู อาร์ แอล ของภาพต้นฉบับนะคะ หากเราเลือกมา สาม ภาพก็เปิดทั้ง สาม ภาพเลยค่ะ เพื่อความสะดวกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราไป Copy ยู อาร์ แอล ของภาพนะคะ แล้วไปใส่ให้ตรงกับเครดิตรูปภาพค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เข้ามาที่หน้าเขียนบทความค่ะ ใช้เมาส์นะคะ ลากคลุมตัวหนังสือนะคะ แล้วก็ไปที่รูปลูกโซ่ค่ะ คลิกที่รูปลูกโซ่หนึ่งครั้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดคลิกขวา แล้วก็วาง ยู อาร์ แอล ตรงหน้านี้นะคะ เมื่อวางเสร็จนะคะ ก็กดบันทึกได้เลยค่ะ นี่นะคะ ถือว่าเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งภาพ หลังจากนั้นเราก็ทำภาพต่อไปแบบเดียวกันเลยนะคะ ไป Copy ยู อาร์ แอล ของภาพค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้เมาส์ลากคลุมดำตัวหนังสือค่ะ และก็กดเข้าที่ลูกโซ่ค่ะ แล้วก็คลิกขวาวาง ยู อาร์ แอล ลงได้เลยค่ะ เมื่อวางเสร็จก็กดบันทึกค่ะ ทำต่อไปจนครบรูปภาพที่เรานำมาใช้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก่อนที่จะส่งบทความนะคะ ให้เราเช็คคำผิดดูอีกสักรอบนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาแก้ไปแก้มานะคะ เมื่อเช็คคำผิดเรียบร้อยแล้วก็กดส่งได้เลยค่ะ หลังจากส่งบทความไปแล้วนะคะ ก็จะมีหลายคนถามเข้ามาเหมือนกันว่านานไหม กว่าที่ทางบก.เขาจะตรวจสอบ อันนี้เราขอตอบตามตรงเลยนะคะว่าไม่ทราบจริงๆค่ะ เพราะมันขึ้นอยู่กับทางบก.เขาว่าจะมีคิวงานเยอะหรือน้อยหากน้อยก็จะเร็วหน่อย แต่หากคิวเยอะ คนเขียนส่งเยอะก็อาจจะช้าหน่อยค่ะ แต่หลังจากที่บทความของเราผ่านการอนุมัติแล้วนะคะ เรายังไม่ได้เงินนะคะ เราต้องรอทางบก.เผยแพร่บทความของเราลงเว็บไซต์ก่อน ถึงจะได้รับเงินค่าตอบแทนค่ะ ส่วนเรื่องที่ถามกันเข้ามาว่าทางทรูจะนับจากยอดวิวของบทความให้ถึง สองร้อย หรือบางคนก็บอกว่า หนึ่งพัน ก่อนถึงจะได้รับเงินขอบอกว่าในภายภาคหน้าอันนี้เรายังไม่รู้นะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แต่ตอนนี้ทาง True ยังคงจ่ายค่าบทความบทความละ หนึ่งร้อย บาทเหมือนเดิมค่ะ เพียงแค่ภารกิจพิเศษที่ช่วงก่อนหน้านี้มีขึ้นให้ทุกวัน แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีภารกิจพิเศษขึ้นมาเลย คาดว่าในส่วนนี้คงต้องรอทาง True อีกทีค่ะว่าเขาจะปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ซึ่งถ้าถามเราตรงๆนะคะว่าตอนนี้การเขียนบทความกับ ทรูไอดี ยังน่าเขียนอยู่ไหม เราขอตอบตามตรงว่าหากไม่ซีเรียสมาก อยากมีประสบการณ์ในการเขียนหรืออยากหารายได้เพิ่มเล็กๆน้อยๆ ก็ถือว่ายังน่าทำนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีประสบการณ์หรือเรื่องเล่าส่วนตัวอยู่แล้ว ซึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์หรือความรู้สึกของเรานี่แหละค่ะ ก็จะผ่านการอนุมัติได้ไม่ยาก แต่ก็อย่างว่านะคะ หลายคนที่เขียนบทความดีๆ ก็โดนปัดตกไปก็มี ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าบก.ที่ตรวจมีหลายคนค่ะซึ่งแต่ละคนก็จะมีแนวทางหรือความคิดที่แตกต่างกันออกไป แต่บก.ที่น่ารักน่ารักก็มีเยอะนะคะ แต่แบบตรงกันข้ามก็มีเยอะอีกเหมือนกัน มันก็อยู่ที่เราค่ะว่าเราจะเอายังไงต่อ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ นักเขียนที่ท้อแท้ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ และหลายคนก็หนีไปลงบทความใน Blockdit ด้วย ถือเป็นการเพิ่มช่องทางการหารายได้อีกทางหนึ่งค่ะ ยังไงถ้าถามเราตรงๆนะคะว่ายังคงเป็นแหล่งหารายได้เสริมที่ยังโอเคอยู่ไหมเราก็ตอบว่าก็ยังโอเคอยู่ค่ะ หรือหากใครที่อยากมีช่องทางในการหารายได้จากการเขียนบทความเพิ่มนะคะ แนะนำนะคะให้ไปสิงตามกลุ่มเขียนบทความตาม Facebook หรือเว็บไทย เอส อี โอ Bot หรือไม่นะคะ ก็ลงรับงานผ่าน Fastwork ไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะช่องทางเหล่านี้นะคะ จะมีผู้ว่าจ้างคอยมาจ้างให้เราเขียนบทความอยู่เรื่อยๆค่ะ มีช่องทางเอาไว้เยอะๆนะคะ เผื่อตรงไหนล่มหรือไปต่อไม่ไหวก็ยังมีหนทางอื่นให้เราเดินต่อได้ค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆผ่านช่วงวิกฤตโควิดนี้ไปได้อย่างราบรื่นนะคะ สวัสดีค่ะ